ทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Snickers White นะครับก็สาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะมีคำว่า limited edition นะครับของที่เป็น limited edition นะครับมันจะต้องรีบกินนะครับเพราะเขาทำมาเป็นจำนวนจำกัดนะครับดังนั้นเราก็ลองซื้อมาชิมนะครับอันนี้ราคา 25 บาท อยากจะรู้นะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับกับ 25 บาทนะครับกับคำว่า limited edition โอเคครับอย่างแรกเรามาอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับในนี้เขาเขียนว่าเป็น น้ำตาลนะครับ 28% ถั่วลิสง 22.5% กลูโคสไซรัปนะครับ 21.6% ดังนั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือน้ำตาลกับกลูโคสไซรัปรวมกันแล้ว 50% ดังนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งมันเป็นน้ำตาลดังนั้นถ้าใครกินก็อย่าลืมออกกำลังกายนะครับส่วนประกอบที่เหลือนะครับเป็นนมผง 11% ไขมันโกโก้ 8.3% นะครับ แล้วก็วัตถุเจือปนอาหารแป๊บหนึ่งนะตรงนี้เขาเขียนว่าเป็น white coconut flavor นะครับ ในส่วนประกอบไม่มีคำว่ามะพร้าวเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดเราดูนะครับชื่อนะครับแล้วก็รูปเนี่ยมะพร้าวเนี่ยเราคาดหวังครับว่ามันจะมีส่วนประกอบของมะพร้าวแต่ความจริงนะครับในนี้นะครับเมื่ออ่านตามส่วนประกอบเนี่ยมันไม่มีส่วนประกอบของมะพร้าวเลยนะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นไอ้พวกนี้ครับแต่งกลิ่นสังเคราะห์แทนนะครับเอาพูดตรงนะถ้าเกิดอ่านตามส่วนประกอบก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะครับเพราะว่าคุณใช้คำว่า limited edition แล้วก็มีรูปมะพร้าวอ่ะเราก็นึกว่าจะมีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบนะครับความจริงไม่ใช่นะครับมันเป็นแค่การแต่งกลิ่นธรรมชาติเข้าไปนะครับ25 บาทก็ควรจะใส่หน่อยนะ เตรียมคันเป็น limited edition ด้วย มาไม่เป็นไรครับเรามาชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับตัวนี้รสชาติแสดงนะครับก็จะได้มาเป็น2ชิ้นนะครับชิ้นอย่างนี้2ชิ้นนี่ก็จะเป็นสีมันไวท์ช็อกโกแลตธรรมดานะครับโอเค ดมครั้งแรกไม่ได้กลิ่นนะครับแต่คราวนี้พอหลับตาแบบตั้งใจดมเนี่ยได้กลิ่นมะพร้าวมาแล้ว ก็ถือว่าใส่กลิ่นมะพร้าวได้ดีอยู่นะครับ โอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ เห็นไหมครับมันจะมีถั่ว แล้วก็ครีม กับถั่วก็ถือว่าหนาอยู่นะถ้าได้ ก็เป็นมาตรฐานสนิกเกอร์นะครับเขาจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือให้ถั่วเยอะแล้วก็ให้แบบครีมเยอะดังนั้นก็ได้รสชาติที่ดี ถามว่าได้ไหมก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ เอาตรงนะ คือ พี่อั้นซื้อเพราะคำว่า limited edition นะครับดังนั้นพี่อั้นคาดหวังรสไว้สูงมาก งั้นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหลับตากินเนี่ยเอาพูดตรงเลยหลับตากินเนี่ย มันก็คือ Snickers white chocolate พี่อั้นคาดหวัง รสของมะพร้าวออกมาด้วย ไม่มีรสมะพร้าวออกมานะครับแต่กลิ่นมีต้องยอมรับว่ากลิ่นมีกลิ่นผสมอยู่แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ไอเนี่ยที่มันก็คือไอ เขาเรียกอะไรที่มันเหมือนรูปน้ำแข็งน่ะเขาใส่สาร จำชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ช่างมันไปเถอะแต่กินเนี่ยแล้วเรารู้สึกเย็นดังนั้นเนี่ยพูดง่ายคือคุณจินตนาการเลย เวลากัดเนี่ยเหมือนกับ Snickers ที่เรากินนะครับทั่วไปแต่เปลี่ยนจาก dark เป็น white chocolate นั่นออกจะมีความหวานนิดนึงแล้วก็จะมีความเย็นออกจากปากแต่กลิ่นมะพร้าวไม่มีอ่ะคือมีกลิ่นมะพร้าวแต่รสชาติไม่มีคือหลับตาดมได้กลิ่นแต่ว่าเวลากลิ่นเนี่ยเคี้ยวเนี่ยก็คือเป็น white chocolate แล้วก็ได้ความเย็นออกมานะครับก็คือเนี่ยมันมีรู้ความรู้สึกแบบเย็นออกมาจริงๆ พูดตรงนะผิดหวังนิดนึง คือเพราะเรานึกว่า คือถ้าเกิดซื้อเพราะความว่ามีลูกมะพร้าวเนี่ยพี่ก็คาดหวังว่ามันจะใส่ส่วนประกอบของมะพร้าวเข้าไปแล้วสรุปว่าเมื่ออ่านส่วนประกอบหนึ่งมันไม่มี สองก็คือ มีแต่กลิ่นน่ะคือเวลาดมเนี่ยมันมีกลิ่นแต่ว่ารสชาติเวลากัดไม่มี พูดง่ายก็คือเป็น Snickers white chocolate นะครับที่กินแล้วรู้สึกเย็นเพราะเขาใส่สารที่ทำให้เกิดความเย็นในปากเข้าไปด้วยเพราะตอนนี้ ในปากพี่ก็รู้สึกเย็นอยู่ เสียดายอ่ะซื้อเพราะคาดหวังมะพร้าวจริงนะพูดตรงเลยถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยใครอยากจะกินที่รสชาติที่เป็นมะพร้าวนะครับอันนี้ไม่ตอบโจทย์คุณแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบกินแบบ white chocolate นะครับแล้วความรู้สึกเย็นออกในปากเนี่ยแบบมีรสชาติมิ้นท์เข้ามาด้วยอันนี้ตอบโจทย์คุณอยู่ว่ามันกินแล้วรู้สึกมันมีแบบความเย็นในปากมีความเย็นแบบมิ้นท์ออกมาแต่ไม่มีรสชาติมิ้นท์นะ เสียดายเสียดายพูดตรงเลยว่าอยากให้ได้รสชาติมะพร้าวด้วยแต่ไม่มีโอเคครับแล้วก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ